เมื่อพูดถึงการใช้คอมพิวเตอร์รวมทั้งการใช้อินเทอร์เน็ตในปัจจุบัน นับว่าเป็นเรื่องทั่วไปเพราะคนส่วนใหญ่จะสามารถเข้าถึงสื่ออินเทอร์เน็ตได้ง่าย โดยเฉพาะกลุ่มคนในเมือง แต่ถ้าเป็นกลุ่มคนในชนบทหลายๆคนคงนึกภาพไม่ออก กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารจึงได้มีนโยบายเพื่อสร้างความเท่าเทียมและลดช่องว่างทางเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อให้ทุกคนในสังคมสามารถเข้าถึงสื่ออินเทอร์เน็ตได้อย่างเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นเด็กและเยาวชนกลุ่มอาชีพกลุ่มคนทำงานและกลุ่มผู้สูงอายุ ดังนั้นกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารจึงได้จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชนขึ้น โดยโครงการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชนได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2550 ในระยะแรกได้มีการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชนไปแล้วจำนวน 20 ศูนย์ และในปีพุทธศักราช 2551 นี้ได้มีการจัดตั้งศูนย์เพิ่มขึ้นอีกจำนวน 40 ศูนย์ หลักการที่สำคัญคือกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารจะมอบศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชนให้กับชุมชนที่มีความพร้อมเป็นชุมชนเข้มแข็งที่มีความสามารถในการบริหารจัดการศูนย์บนฐานความเข้มแข็งของชุมชนจากการมีส่วนร่วมของทุกกลุ่มในชุมชนเองและเครือข่ายในภาคส่วนต่างๆโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารจะมีการจัดฝึกอบรมให้ตัวแทนชุมชนได้ทำหน้าที่ดูแลศูนย์อีกทั้งยังจัดทำเว็บไซต์ของโครงการเพื่อให้เป็นเครื่องมือในการสื่อสารและประสานงานการถ่ายทอดความรู้ข้อมูลข่าวสารจากกระทรวงไปสู่ชุมชนอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ทั้งนี้เป็นเพราะศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชนสร้างขึ้นมาเพื่อชุมชนทุกคน ทุกคนสามารถที่จะเดินเข้าไปใช้ประโยชน์ได้ตลอดเวลาเช่นกลุ่มเด็กเยาวชนใช้เพื่อการเรียนการสอนการเปิดโลกทัศน์ กลุ่มอาชีพต่างๆทั้งในและนอกระบบใช้เพื่อการพัฒนาอาชีพการหารายได้เพิ่มเติม กลุ่มพระและเณรใช้เพื่อการเรียนการสอนการเปิดโลกทัศน์การเท่าเทียมและการเผยแพร่ศาสนา กลุ่มผู้สูงอายุใช้เพื่อการดูแลสุขภาพตนเองและถ่ายทอดองค์ความรู้ภูมิปัญญาที่มีอยู่ กลุ่มอาชีพทั้งที่เป็นกลุ่มอาชีพที่ทำงานในระบบและที่ทำงานนอกระบบ หรือที่เราเรียกว่ากลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้าน โดยจะใช้เพื่อการติดต่อประสานงาน การดูราคา วัตถุดิบ หาตลาด สร้างตลาด เช่น การขายผลิตภัณฑ์ออนไลน์ ข้อมูลการผลิต รวมทั้งปรึกษาหารือผ่านสื่ออินเทอร์เน็ต
การเรียนปริญญาโทผ่าน video conference โครงการในพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการเริ่มต้นที่ มีพระสงฆ์ซึ่งเป็นผู้บริหารโรงเรียนกลุ่มโรงเรียนพระยติธรรมจังหวัดน่านในรุ่นที่ 1จำนวน 6 รูปได้เรียนปริญญาโทในหลักสูตรวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม
การเรียนรู้ที่จะอะไรก็ตามที่จะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนเนี่ยจะเป็นที่สนใจของน้องเณรมาก แม้กระทั่งภาษานะครับ ภาษาอย่างผมสอนเองเนี่ย ผมจะรู้ว่าคำทักทายที่ มีความหมายว่าสวัสดี หรือว่าถามว่าทานข้าวไหมอะไรเงี้ย เราก็จะได้เรียนรู้อะไรที่หลากหลายขึ้น นอกจากที่เขาจะได้รับจากส่วนอื่น ๆ ที่นอกเหนือที่ว่านั่งข้างได้จากโรงเรียนนี่มาก เขาก็จะได้รับจากข้างนอกเยอะ แล้วนอกจากนั้นเขาก็สามารถถ่ายทอดจากที่เขารู้ให้สังคมภายนอกรู้ได้เหมือนกัน
ที่อย่างชุมชนที่บ้านนะคะ มันจะมีเว็บของโคขาวลำพูนขึ้นเลย ที่หมู่บ้านเขาก็จะได้รับการมีการมาท่องเที่ยวอะค่ะ ก็จะมีรายได้สู่ชุมชน เป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตร แล้วก็ตอนนี้จะมีการต่อยอดด้วยค่ะ
กลุ่มพระและเณรใช้เพื่อการพัฒนาการเรียนการสอน การเพิ่มโลกทัศน์ การเท่าเทียม รวมทั้งการเผยแพร่ศาสนาไปยังที่ต่างๆอีกด้วย
ในแต่ละวันแต่ละวันที่มีคนมาใช้บริการ ก็ถือเฉลี่ยได้ว่าประมาณสัก 27 คน ต่อ 1 วัน ซึ่งดูจากตามบันทึก แต่ในความเป็นจริงก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 35 คน เพราะฉะนั้นผลสำเร็จที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่เริ่มดำเนินการจนถึงณปัจจุบันณวันนี้ก็ถือได้ว่า เป็นผลสำเร็จที่เราได้มีความศรัทธามีความพอใจ ที่จะจัดหาอุปกรณ์มาเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาและก็ประชาชนทั่วไปนั้น ได้มาศึกษาได้ใช้บริการเพื่อเปิดโลกทัศน์ของตัวเองให้เกิดความเท่าเทียมกันกับในสังคมเมืองใหญ่
ประโยชน์ของการที่จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชนก็คือว่าเราสามารถที่จะบูรณาการความรู้ในที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น ไปสู่การเรียนรู้ ในระดับกว้างก็คือเป็นการ สื่อในการเรียนการสอนหรือสื่อที่จะทำให้เกิดการเรียนรู้การพัฒนาให้เกิดคุณภาพศักยภาพในขั้นสูงได้และก็เผยแผ่ให้กับบุคคลอื่นได้รับทราบถึงงานที่เราทำหรือการเป็นอยู่ในชุมชนสินค้าชุมชนการเรียนรู้ในด้านต่างๆประกอบกับการศึกษาด้วยเพราะว่าที่วัดจัดการเรียนรู้ตั้งแต่ระดับก่อนอนุบาลก็คือก่อนประถมศึกษา ไปจนถึงระดับอุดมศึกษา
กลุ่มเด็กเยาวชน ทั้งเด็กที่เรียนอยู่ในระบบและนอกระบบ ใช้เพื่อการพัฒนาการเรียนการสอน การเพิ่มโลกทัศน์ การเท่าเทียมกัน
มันแบบเป็นศูนย์กลางที่ดีที่สุดครับผมชอบมันมากที่สุดเลยครับ มันเป็นสิ่งที่ทำให้สมองของผมดีมากขึ้นกว่าเดิมด้วย
เราสามารถเข้าไปในจะมีแบบว่า
เว็บไซต์
เว็บไซต์ต่างๆ ที่เรียนรู้ได้ครับ ให้การเรียนรู้กับพวกเราได้ครับ
เหมือนว่าเปิดโลกกว้างให้พวกเรานะคะได้ไปศึกษาอย่างเงี้ยค่ะ
พวกหนูก็ได้ความรู้ จากอินเทอร์เน็ตศูนย์ ICT
กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร จะมีการจัดอบรมและให้ความรู้ในรูปแบบต่างๆ ทั้งในแง่ทักษะทางคอมพิวเตอร์ และการบริหารจัดการศูนย์ เพื่อให้เกิดการพึ่งพาตนเอง รวมทั้งการใช้เว็บไซต์ของโครงการในการติดต่อประสานงาน ร่วมกันอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้แต่ละศูนย์สามารถที่จะบริหารจัดการศูนย์ และถ่ายทอดความรู้ให้แก่สมาชิกในชุมชนของตนได้ อย่างแท้จริง และยั่งยืนสืบไป